สวัสดียามเช้าจ้าเพื่อนๆ อากาศดีมาก ดูสิเด็กๆมา แต่เช้าเลย อ๋อ ออกมาแต่เช้ากันเลย เอา นกก็พอนก โอ้ยฝ่าเป็นน้ำอยู่เพื่อนๆ อ่ะอ่ะของคนอ่อนเฮา นี่ก็อ่อน เอาก็อ่อนอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ย ออกแต่เช้ากันเลย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อากาศก็ดีดี กาแฟก็กินหมดแล้วเพื่อนจ้า ชมบรรยากาศยามกัน สูดอากาศยามเช้าโอ้ยหลังฝนตกอ๋อตัว กระรอกน้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วกลับบ้านแล้วดิ นี่สายไฟ โอ้เห็นบ่ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ไว้หลาย หากล้องให้ลุงก็กล้องตัวนี้ก็กลับบ่ได้ โทรศัพท์เครื่องนี้จักเป็นจั่งใด <laughs> ไปแล้วกลับบ้านแล้วพุ่น บ้านเราอยู่ทางพุ่น เออ ยามยามเช้าเราก็ไปยามแลงเราก็มา หากิน เอ้ยยายหลงอยู่กับ สวนทำสวน ไอ้ นั่นน้อยๆอยู่นี่ <laughs> อยู่กับธรรมชาติดีๆเด้อยายหลง ธรรมชาติล้วนๆเลย ออกมาแต่เช้าเลย เด็กๆก็ได้ อากาศดียามเช้าเพื่อนๆอากาศดีฝนตก ฝนตกเมื่อคืน ตกบ่แห้งดอก แต่ว่าก็เย็นดีกว่าบ่ตกอะเนาะ อากาศเย็นเด้อ อากาศเย็นอากาศเย็น ย่าง ชมนกฟังเสียงนก เอาอากาศยามมื้อเช้า อากาศดีๆอากาศบริสุทธิ์ หน้าก็บ่ทันล้างเด้อ <laughs> หน้าบ่ได้ล้าง กินกาแฟก่อน ตอบคอมเมนต์ก่อน ตื่นขึ้นมาก็กลัวโทรศัพท์ก่อนโลด บ่ทันได้นึ่งข้าวเดะมื้อนี้ ออกมาเอาอากาศก่อนโอ้ยดอกไม้ล้มฝนฝนตก สวยสวย อย่างงามเลยฝนตกใส่ เราก็ส่ำให้ปุ๋ยแหล้ว ส่ำว่าได้ปุ๋ย ตัวนี้ ดอกอันนี้ ดอกอันนี้ก็งามงามเลย อืม สีอันนี้ก็มี สีอะไร สวย อ้าว ขึ้นไปทำไม ลงมาเหมียว เสียงนก เด็กหมู หมูน้อยกับพ่อหมูน้อย อากาศยามเช้า สดชื่น ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิป สามนาทีจ้า